อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วเด้อครับผม มาพบกันเนาะในช่วงตอนดึกๆเลยของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสิบห้า ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะ ในค่ำคืนนี้แอดก็มีข้อมูลดีๆมาส่งท้ายนะครับ ก่อนเข้านอนหลับนะครับผมในค่ำคืนนี้ นะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกทุกท่านสำหรับกำลังใจนะครับเนาะแอดก็จะขอขอบคุณนะฮะอ่าเป็นการให้ข้อมูลหรือแนวทางเนาะนะครับ แทนการขอบคุณนะครับผมในคลิปนี้นะฮะก็จะมีข้อมูลของกระดานดำแล้วก็บนนอนมาแอดตี๋น้อยนะฮะอ่าชุดเน้นนะครับน้าอ้วนนะครับผมชุดนะครับชุดเต็มสองตัวบนล่างแอดคนโคราชที่เป็นรูปปั่นจักรยานเนาะรวยและนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของซื้อหวยยังโยมนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่แอดจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยเนาะก็ฝากเด้อกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยเอาละมาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับผม โอเคแอดก็จะมาขอเริ่มที่ข้อมูลจากคนไทยบ้านเนาะซึ่งแอดก็จะมาขอแก้ตัวใหม่ในคลิปนี้นะฮะเพราะว่า คลิปที่ผ่านมานะฮะเป็นของเก่าทั้งสองใบเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหลายคนคอมเมนต์เข้ามากันว่าลงของเก่าทั้งสองงวดเลยนะฮะก็ขออภัยด้วยเนาะนะครับในคลิปนี้นะฮะ ก็อย่างอย่างที่บอกเลยนะครับให้เข้างวดที่ผ่านมานะครับผมคือเข้าเจ็ดเก้าและห้าเจ็ดทั้งบนทั้งล่างนะครับมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่ วันที่หนึ่งเดือนสาม หกสิบห้านะครับจะเป็นชุดสามตัวบนนะฮะสองชุดด้วยกันนะครับก็คือหกสามเก้าและก็เจ็ดสามเก้านะครับสองตัวบนล่างให้มาที่สามเก้านะครับสามหก หกเก้า สามห้าและก็แปดสามนะครับผมของคนไทยบ้านชุดนี้เป็นของแท้เลยนะครับก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากคนไทยบ้านด้วยเด้อ ข้อมูลต่อไปก็จะเป็นข้อมูลจากแอดนานาเนาะเป็นเลขเด่นบนไม่ปักหลักสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งวันที่ผ่านมาก็หลุดนะฮะมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่ง เดือนสาม หกสิบห้านะครับมีเลขเด่นก็คือศูนย์กับหนึ่งนะฮะศูนย์กับหนึ่งในงวดนี้ หนึ่ง มีนาคมหกสิบห้านะครับใครที่ติดตามอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนานานะครับผม และข้อมูลต่อไปก็จะเป็นข้อมูลจาก หลักร้อยบนนะฮะหนุ่มขอนแก่นเนาะซึ่งหนุ่มขอนแก่นนี้นะฮะไม่เข้ามาแล้วสูตรนี้หลายงวดเลยนะครับงวดใหม่จะเข้าไหมติดตามกันเด้อ วันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้าหลักร้อยบนให้มาที่ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะฮะใครที่มองหาอยู่นะครับผมก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นนะครับผม มาต่อที่ข้อมูลจากตารางล็อกพารวยเนาะซึ่งล็อกพารวยนี้เนี่ยถ้าใครคัดดีๆแม่นๆนะฮะเข้ามาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่ล็อก เก้าเนาะนะครับเก้าเจ็ด สองตัวบนตรงเลยนะครับและให้เข้าไปที่ล็อกห้าเนาะ ก็จะเป็นห้าเจ็ด สองตัวล่างตรงๆเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะล็อกตั้งแต่ล็อกหนึ่งจนถึงล็อกศูนย์ล็อกละสี่ชุดสี่หางด้วยกันนะครับสมาชิกก็ลองหาเลขเด่นเนาะหาเลขเด่นมาลองจับใส่ล็อกดูเพื่อที่จะให้ มันน้อยชุดลงนะครับผมอ่าในงวดนี้ นะก็ลองจับดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากล็อกพารวยด้วยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลของเด่นบนสองตัว ไทยนะครับซึ่งเจ้านี้ไม่ทราบชื่อแต่ก็เดินดีอยู่นะครับวันที่ผ่านมาให้มาที่สี่แล้วก็ห้าก็ถือว่าเข้าไปที่ห้าหลักร้อยบนนะครับงวดใหม่ให้มาแล้ววันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้า ก็จะมีหกแล้วก็เจ็ดเป็นเด่นบนในงวดหน้านะครับวันที่หนึ่ง เดือนสาม หกสิบห้านี้นะฮะใครที่มองหาอยู่ติดตามไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นข้อมูลที่หลายคนนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือเลขชุดล่างอาจารย์กลุยสเลาะกาวนะครับผมซึ่งอาจารย์ท่านนี้ นะครับไม่เข้ามาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยนะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะว่าจะเข้าหรือไม่นะครับวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้า เลขวิ่งให้มาที่แปดตัวเดียวนะครับผมในงวดหน้านะครับ ชุดจับคู่มีแปดศูนย์ แปดหนึ่งและก็แปดสองว่างั้นเนาะนะครับใครที่ติดตามอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดล่างอาจารย์กลุยสเลาะกล่าวด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปก็จะเป็น ไอ้ไข่ให้โชคเนาะซึ่งไอ้ไข่นี้นะฮะแอดก็เพิ่งจะเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผมถ้าใครรู้ว่าให้เข้าจริงไหมนะครับคอมเมนต์บอกแอดด้วยเด้อนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็ฟันธงให้เข้ามาแล้วว่าเข้า ห้าเก้าเจ็ดเนาะสามตัวบนตรงเลยนะครับแล้วก็เข้าไปที่เก้าเจ็ดและห้าเจ็ดนะครับทั้งบนทั้งล่าง นะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้า ชุดสามตัวมีหกสามเก้าชุดเดียวนะครับตัดได้ สามเก้า สามหกและก็หกเก้านะครับเป็นข้อมูลจากไอ้ไข่ให้โชคใครที่ขอเข้ามานะฮะแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากไอ้ไข่ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลจาก แอดแพนแพนพารวยเนาะเป็นสูตรตารางนะครับผมงวดที่ผ่านมานะฮะก็เข้าเต็มๆเลยไปที่เก้าเจ็ดนะครับ อ่าสองตัวบนตรงเนาะมาในงวดใหม่นะครับจะมีตารางทั้งหมดนะครับ สามตัวเนาะก็จะมีแปด หกและก็ศูนย์นะครับ ก็จะจับคู่ได้สี่หางเนาะคือแปด แปด แปด ศูนย์ แปด หกและหก ศูนย์นะครับตามนี้จากแอดแพนแพนพารวยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแพนแพนพารวยด้วยนะครับ ข้อมูลต่อไปก็จะเป็นรูปแบบมังกรสีทองเนาะคือเด่นสิบหน่วยบนอาจารย์รัฐเกียรติแก้วสิริเขยเหนือนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่เก้าหลักสิบของ สามตัวบนนะครับมาดูงวดใหม่มาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่ง มีนาคมหกสิบห้าก็จะมีเด่นสิบหน่วยบนก็คือหนึ่ง สอง ห้าแล้วก็หกนะครับผมหนึ่ง สอง ห้าแล้วก็หกในงวดหน้านะฮะจะปังต่ออีกไหมติดตามกันเด้อนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากสิบหน่วยบนอาจารย์รัฐเกียรติแก้วสิริด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลต่อไปก็จะเป็นของบังคับบนจากแอดมุกนะครับซึ่งแอดมุกนี้ก็เป็นท่านที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะจาก หวยเนาะนะฮะมาแล้วหลายชุดเลยนะครับก็จะมาแบ่งปันให้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับซึ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะบังคับบนให้เข้าไปที่ห้าและก็เก้าทั้งหลักร้อยและก็หลักสิบบนนะครับมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับเด่นบนก็จะมีสาม สี่ เก้าแล้วก็ศูนย์นะฮะสี่ตัวด้วยกันเลยนะครับผม ก็ใครที่ติดตามอยู่นะฮะรับข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากบังคับบนแอดมุกนะครับผม ต่อไปเลยก็จะเป็นแนวทางของสิบหน่วยบนอาจารย์เอทัศน์นะครับซึ่งเป็นที่ โด่งดังนะฮะมาแล้วหลายงวดเลยนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปที่ทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยบนนะครับคือเก้าแล้วก็เจ็ดเนาะนะครับออกมาที่บนคือห้า เก้า เจ็ดนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับผมก็จะมีเด่นสิบหน่วยบนก็คือหนึ่ง หก แปดแล้วก็เก้านะครับหนึ่ง หก แปดแล้วก็เก้าเนาะนะครับสิบหน่วยบนจากแอดเอทัศนะครับใครที่มองหาอยู่รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเอทัศนะครับ ไปต่อเลยกับข้อมูลของ เณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะครับผมซึ่ง เจ้านี้เนี่ยนะครับไม่เข้างวดที่ผ่านมานะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดนะเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะครับมีชุดสามตัวบนก็จะเป็นสองชุดเนาะ ก็จะมีเก้าศูนย์หกและก็ศูนย์หกหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างเนาะศูนย์หกนะครับหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดนั่นเองนะครับผมจากซื้อหวยยังโยมเณรน้อยท่านนี้นะครับก็ต้องกราบขอขอบพระคุณข้อมูลด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบ แคปเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเณรน้อยนะครับ ข้อมูลต่อไปนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลของรวยและนะครับซึ่งรวยและนี้บางงวดให้เข้าเลขเด่นบางงวดให้เข้าชุดจับคู่นะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นเลขเด่นเท่านั้นเนาะ ก็ งวดที่ผ่านมานี้ก็เหมือนกันนะครับเข้าห้าหลักร้อยและเข้าเก้าหลักสิบบนชุดจับวินไม่ผ่านเลยนะครับมาดูมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่หนึ่งเดือนสาม หกสิบห้า ก็จะมีเลขเด่นทั้งหมดสองชุดเหมือนเดิมนะฮะก็คือสามและก็หกนะฮะชุดจับวินมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่และก็หกเจ็ดนะฮะ ใครที่มองหาอยู่หรือใครที่ขอเข้ามา แคปเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากรวยและนะครับ และข้อมูลต่อมาก็จะเป็นของน้าอ้วนเนาะเป็นชุดตัดเน้นๆนะครับผมซึ่งว่าที่ผ่านมา เข้าเต็มๆเลยคือห้าเจ็ดเก้านะฮะแต่เป็นชุดโต๊ดของสามตัวบนเนาะแล้วก็นอกจากนี้เข้าเก้าเจ็ดนะครับสองตัวบนตรงๆด้วยเหมือนกันเลยนะครับมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้ามีชุดสามตัวบนก็จะเป็นสองชุดก็คือสองห้าเจ็ดและก็หนึ่งหกแปด ตัดได้นะฮะห้าเจ็ด เจ็ดห้า หกแปด แปดหก สองตัวไปกับบนล่างให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเป็นของน้าอ้วนนะครับผมเป็นชุดตัดเน้นๆเนาะนะฮะใครที่มองหาอยู่ก็รับรับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากน้าอ้วนด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปก็จะเป็นข้อมูลจากนะครับชุดเต็มสองตัวบนล่างแอดคนโคราชเป็นรูปปั่นจักรยานเนาะนะครับซึ่งแอดคนโคราชชุดนี้งวดที่ผ่านมานะครับเข้านะฮะเข้าอ่าเก้าเจ็ดนะครับเป็นชุดสองตัวบนตรงเลยเนาะนะฮะมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะชุดเต็มทั้งหมดยี่สิบชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่หนึ่งเจ็ดจนถึงห้าศูนย์นะฮะตั้งแต่หนึ่งเจ็ดจนถึงห้าศูนย์ใครที่ติดตามอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดคนโคราชที่เป็นรูปปั่นจักรยานสองตัวบนล่างชุดเต็มด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปก็จะเป็นข้อมูลจากนะฮะแอดตี๋น้อยนะฮะหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะมากๆเลยนะฮะก็จะมารวบรวมให้ในคลิปนี้คลิปเดียวทุกๆสูตรเลยของแอดตี๋น้อยนะครับก่อน หลับฝันดีในค่ำคืนนี้เนาะนะฮะก็งวดที่ผ่านมาเนี่ยเด่นล่างแอดตี๋น้อยให้เข้าไปที่ห้าหลักสิบของสองตัวล่างเนาะแล้วก็นอกจากนี้กระดานดำ ให้เข้าเหมือนกันคือห้าเจ็ดล่างตรงๆนะฮะงวดใหม่ให้มาแล้วเด้อวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะเด่นล่างนะครับให้มาที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามและก็สี่เด้อนะครับส่วนใบนี้นะฮะก็จะเป็นบนนอนมานะฮะ หรือว่าเลขวิ่งบนล่างเนาะนะฮะเป็นรูปแบบใหม่แล้วนะฮะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็จะเป็นสูตรวิ่งบนล่างที่เป็นรูปม้านะฮะเป็นรูปมาเด้อสูตรใหม่นะครับ ก็จะเป็นแปดแล้วก็เก้านะฮะในงวดนี้วันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบห้านะฮะส่วนใบนี้ก็จะเป็นของกระดานดำแอดตี๋น้อยนะฮะ ก็จะมีเลขเด่นคือสาม สี่และก็ห้านะฮะชุดจับคู่ทั้งหมดก็สิบ อ่าสิบห้าชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่สามเจ็ดจนถึงห้าหนึ่งนะครับตั้งแต่สามเจ็ดจนถึงห้าหนึ่งตามนี้เลยนะครับทุกท่านใครที่ขอเข้ามานะฮะรบกวน เซฟเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากกระดานดำและทุกๆสูตรที่ แอดตี๋น้อยนำมาแบ่งปันให้ด้วยนะครับผมก็ในค่ำคืนนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะนะฮะขอขอบคุณทุกทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้เนาะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ตลอดทั้งปีหกสิบห้านะฮะในค่ำคืนนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะนะฮะก็ขอให้หลับฝันดีในค่ำคืนนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม